สวัสดีครับพบกับผมแจ็คครับ วันนี้จะมารีวิวถุงเท้า ADIDAS ครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ครับ ของเพิ่งมาส่งเลย เดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวดูกันครับว่าสวยหรือไม่สวยครับ วิธีการเลือกไซส์ถุงเท้าด้วยนะครับ ว่าเลือกยังไง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ ของเพิ่งมาถึงเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดเลย ก็ ส่งเร็วครับเจ้านี้ผมได้มางานหิ้วจากในไลน์นะครับ ในกลุ่มไลน์ที่ซื้อกันประจำครับ ก็คือ เจ้านี้ก็คือไว้ใจได้ชัวร์ส่งของไวครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บถุงครับ นี่ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ผมได้มาเป็นงานหิ้วนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นงานช็อปก็ได้แต่น่าจะเป็น ช็อปจากต่างประเทศครับ ก็คือนี่ แพ็คมาอย่างดีเลยครับ สวย แกะเลย นี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นแพ็คสามคู่นะครับ เป็นแพ็คสามคู่ก็คือ ตัวนี้จะ make in China ครับ ประเทศจีน ผลิตที่ประเทศ หรือผลิตที่ประเทศจีนเออโอ้ยพูดผิดพูดถูกครับ นี่ก็จะบอกอ่าป้ายก็จะบอก ป้ายแท็กก็จะบอก อ่าบอกไซส์ ตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะครับ อ่าเป็นแพ็คสามคู่ ก็จะแพ็คมาสวยๆอย่างนี้เลยอ่าความยาวก็จะเป็นครึ่งแข้งนะครับ เป็นสีขาวล้วน โลโก้ก็จะเป็น โลโก้ อย่างเงี้ยครับสองอ่าเขาเรียกอะไรสองฝั่ง ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ครับ ยาวครึ่งแข้ง เดี๋ยวจะลองอ่าสวมใส่ให้ดูด้วยครับว่าครึ่งแข้งเนี่ยประมาณไหน ใส่แล้วสวยไหม ก็คือโดยส่วนตัวแล้วผมชอบ ถุงเท้าที่ประมาณครึ่งแข้งครับกำลังดี เพราะว่ามันช่วยกันเหงื่อไม่ให้ซึม ลงไปในข้อเท้า แล้วก็ลงไปในรองเท้าครับ เพราะว่าเวลาวิ่ง เหงื่อมันจะเยอะครับ ตัวนี้ก็จะซับซับ เหงื่อไปในตัวให้เราด้วย เราจะได้ไม่เท้าเราจะได้ไม่เปียก เพราะว่าถ้าเราถ้าเท้าเราเปียกแล้วครับสำหรับผมนะครับ ก็คือถ้าเท้าเปียกมันจะมีอาการนิ้วก้อยสไลด์เข้าไปนิ้วนาง ก็คือมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับเนี่ยครับ ลักษณะเนี้ยถ้าเราย่ำไปนานๆย่ำไปนานๆเนี่ยก็ถ้าวิ่ง สิบเค ก็ อาจจะไม่มีผลอะไรมาก แต่ถ้าเป็นฮาล์ฟหรือว่าเป็นมาราธอนนะครับ มันก็จะ มันเกมยาวครับ มันก็จะช้ำแล้วมันก็จะเจ็บทำให้เรายังแหยงลงได้ไม่เต็มเท้าครับ ก็จะประมาณนี้ก็เลยสั่งครึ่งแข้งมา แต่ไอ้หุ้มข้อของ ADIDAS ของผมก็มีนะครับ ก็คืออยากมาบอกต่อว่าไอ้การเลือกไซส์เนี่ยครับ ก็คือถ้าเลือกไซส์ไม่ถูกเนี่ยก็คือ มันจะใส่แล้ว ไม่พอดีครับ มันจะอึดอัด เพราะว่าผมเคยสั่งผิด ก็คือแบบเห็นแก่ของถูกครับ ก็คือเห็นในช็อปมันลด เหลือแต่ไซส์ M อย่างเงี้ย ก็ไปสั่งไซส์ M มาใส่ ก็คือ ใส่แล้วมันก็จะแบบ มันจะเล็กแล้วมันก็จะรัดนะครับ ใส่แล้วก็รู้สึกไม่ดีครับ ก็คืออยากให้เพื่อนได้ตรงไซส์มากกว่าครับ ไปเดี๋ยวเราแกะ องค์งานค่อนข้างดีครับ ตัวนี้ นี่ ใส่ดีครับ เพราะว่าผมเอาไว้ใส่โรงงานวิ่ง อาจจะมีใส่ซ้อมบ้างบางวันครับ แล้วก็ใส่เที่ยวได้ด้วยครับ เวลาใส่กับกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบนะครับ อาจจะได้โชว์โลโก้นิดนึง อย่างเงี้ยครับ นี่ ก็จะเหมือนกันก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรครับ ตรง ระหว่างช่วงเท้าเนี่ยครับ จะมีเขาเรียกอะไรคล้ายๆกันลื่นนะครับ อยู่ตรงบริเวณช่วงช่วงนี้ ช่วงกลางเท้า ก็จะประมาณนี้ โลโก้ก็จะสองฝั่ง เป็นขาวล้วนเลยครับ สะอาดน่าใสมากเลยลองดมดูสิ หอม เหม็นใหม่ <laughs> โรคจิตครับ ซื้อมาใหม่ชอบดม ไม่รู้เป็นไร เราแกะออกให้หมดเลย ก็คือไซส์ไซส์ก็จะตามนี้นะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆไซส์สามสิบสี่ ถึงสามสิบหกเนี่ยครับ ก็คือให้ใส่ เอ็กซ์ เอส ก็คือเล็กสุดครับ ถ้า ถ้าเป็นไซส์ S ก็คือเท้า สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า เซนครับ ก็คือจะเป็นไซส์ S ต่อมาก็คือไซส์ M สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง ก็เป็นไซส์ M ครับ ถ้าเพื่อนๆเท้าไซส์ M ก็จะเป็น สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง ถ้าไซส์ L เท่าผมนะครับ ก็คือเท้า สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า เซนครับ ก็จะเป็นไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์สุดท้ายครับ ก็จะเป็น สี่สิบหก ถึง สี่สิบแปด เซนติเมตรครับ ก็คือ จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็คือไซส์ใหญ่สุด นี้เพื่อนๆต้องดูให้ดีครับว่าเท้าเพื่อนๆไซส์อะไร ก็คือ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูครับว่า ว่า ควรเลือกไซส์ไหน เพราะว่าไม่งั้นซื้อมาแล้วถ้าไซส์ไม่ตรงมันจะใส่อึดอัดครับ ถ้าเล็กถ้าหลวมไปก็ใส่แล้วมันก็จะหย่อนครับ เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้ดูด้วยครับ ไปเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย ครึ่งแข้งประมาณไหน ทีนี้ก็มาถึงราคานะครับ ราคาคู่นี้ผมได้มา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ราคาเต็มจะอยู่ ห้าร้อย ก็คือได้มาในราคาที่ ถูกครับ <laughs> เห็นมันถูกก็เลยรีบสั่งมาเลยครับ ก็ ยังไงก็ ลองดูครับ เผื่อเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับ เอาไว้ใส่แข่งใส่ซ้อมใส่เที่ยวได้ครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ถุงเท้า ADIDAS อยู่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันครับว่าใส่สีไหนอยู่รุ่นไหนแบบไหนอยู่ครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม ยังไงวิ่งให้สนุกนะครับทุกคน สวัสดีครับ